การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานของผู้อำนวยการสถานศึกษาครั้งที่ 2 ประจำปี 2565 นางนงนุช ผิวขำ ผู้อำนวยการโรงเรียนดอนนางหงส์บูรพาสงเคราะห์ โรงเรียนดอนนางหงส์บูรพาสงเคราะห์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขต 1 ตั้งอยู่เลขที่ 2 หมู่ที่ 7 บ้านดอนนางหงส์ท่า ตำบลดอนนางหงส์ อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น 31 คน มีบุคลากรจำนวน 5 คน การพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่งจำนวน 5 ด้าน ได้แก่ 1. ด้านบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำด้านวิชาการ การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ข้าพเจ้าได้ริเริ่มพัฒนาโดยการจัดประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา คณะครู ตัวแทนผู้ปกครองนักเรียน และชุมชน เพื่อร่วมกันจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา วางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน แผนปฏิบัติการประจำปี 2565 และหลักสูตรสถานศึกษาปฐมวัยและขั้นพื้นฐาน ฉบับปรับปรุงสำหรับทันใช้ในปีการศึกษา 2565 โดยสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น มีองค์ประกอบถูกต้องครบถ้วน การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ข้าพเจ้าริเริ่มพัฒนา กำหนดให้ครูทุกคนจัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สอนไม่น้อยกว่า 20 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ มีการวิเคราะห์ผู้เรียน ออกแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อให้เหมาะสมกับผู้เรียน จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ แผนการจัดประสบการณ์ สาระ วิชาที่สอน เลือกสื่อ แหล่งเรียนรู้ และเครื่องมือวัดผลประเมินผลให้เหมาะสม การนิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินผล มีการประกันคุณภาพการจัดการศึกษาภายในสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีการริเริ่มพัฒนา ส่งเสริม และสนับสนุน ให้เป็นผู้นำกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ หรือ PLC พัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง 2. ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย ตามหลักการบริหารบ้านเมืองที่ดี ข้าพเจ้าได้บริหารจัดการสถานศึกษา ครอบคลุมงานทั้ง 4 ด้าน และงานอื่น ๆ ให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย ตามหลักในการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี การบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ข้าพเจ้าริเริ่มพัฒนาการบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีการประชุม ปรึกษาหารือกับคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ชี้แจง มอบหมายงาน จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี 2565 มีโครงการครบทั้ง 4 งาน และงานกิจการนักเรียน มีการประชุมสรุปผลการดำเนินงาน และมีรายงานผลการดำเนินงานเมื่อเสร็จสิ้นโครงการ เพื่อสะท้อนผลนำข้อมูลไปพัฒนาปรับปรุงให้ดีขึ้น ในการดำเนินงานครั้งต่อไป การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ข้าพเจ้าริเริ่มพัฒนา การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ให้ผู้เรียนทุกคนมีโอกาสความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา 3. ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์ และนวัตกรรม การกำหนดนโยบายกลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร ข้าพเจ้าบริหารจัดการสถานศึกษา โดยริเริ่มพัฒนา สถานศึกษา และคุณภาพผู้เรียน มีแผนปฏิบัติการสอดคล้องกับภาระงานบริหาร โดยคำนึงถึงประโยชน์ ความคุ้มค่า และการนำไปปฏิบัติจริง บรรลุตามเป้าหมายที่กำหนด การบริหารการเปลี่ยนแปลง และนวัตกรรม ในสถานศึกษา ช่วยพัฒนาสถานศึกษา ข้าพเจ้าได้บริหารการเปลี่ยนแปลง และนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา โดยริเริ่มพัฒนา สร้างหรือนำนวัตกรรม ด้านเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในสถานศึกษาและผู้เรียน 4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้ริเริ่มพัฒนาสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์ให้กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ชุมชน เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา ข้าพเจ้าได้จัดระบบการให้บริการในสถานศึกษาโดยริเริ่มพัฒนา ประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่ายในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา และให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสา 5. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะ และเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ข้าพเจ้าได้นำความรู้ ทักษะ และนวัตกรรมที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษาในปีการศึกษา 2565 การพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทาย เรื่อง การพัฒนาการบริหารจัดการเพื่อเสริมสร้างชุมชนทางการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ข้าพเจ้าได้พัฒนาการบริหารจัดการเพื่อเสริมสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ อย่างต่อเนื่องเป็นรูปธรรม มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ แนวทางในการแก้ปัญหา ภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ โดยคณะครูได้สร้างสื่อ นวัตกรรมเพื่อแก้ปัญหาการอ่าน การเขียนของผู้เรียน ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาทักษะ การอ่าน การเขียน จากการใช้สื่อ นวัตกรรม และการจัดการเรียนการสอนรูปแบบเชิงรุกที่ครูสร้างขึ้น จนทำให้โรงเรียนได้รับความชื่นชมจากผู้ปกครอง ชุมชน สร้างความเชื่อมั่นในการส่งบุตรหลานเข้ามาเรียนที่โรงเรียนดอนนางหงส์บูรพาสงเคราะห์ จากการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ส่งผลให้โรงเรียนได้รับการประเมินคุณภาพภายนอก พุทธศักราช 2564 ถึง 2568 จากสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน ได้รับการคัดเลือกสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี 2565 ระดับดีเด่น จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน และผ่านการประเมินรับตราพระราชทาน บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทย จากมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่าน สวัสดีค่ะ